สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยมีมงคล Super Number มวลอักษรกอไก่ชอชิง กิจการดี โชคดี ป้ายดี ถูกโฉลก เพิ่มศักดิ์ศรีวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2557 ที่ห้องประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ รายได้สมทบเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกปทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์โทรศัพท์ 056721590 056721120 สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาอำเภอบึงสามพันโทรศัพท์ 056731777 สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาอำเภอชนแดนโทรศัพท์ 056761669 และสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาอำเภอหล่มสักโทรศัพท์ 056702535